รถแบรนด์หลักผ่อนสบาย ไม่ต้องมีคนค้ำก็ซื้อได้ คันนี้เลยจ้า มาพบกับรถแบรนด์หลักคันนี้เลยค่ะ เป็น HONDA CITY นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว S ค่ะ บอกเลยว่าสวยมาก ปี สองพันสิบสาม นะคะ มาในราคาขาย สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท รับส่วนลดไปเลย สามหมื่น บาท เหลือขาย สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาทนะคะ ผ่อนเพียง เจ็ดสิบสอง งวด หก ปีเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้า คันนี้ยังได้ค่ะ ฟรี เก้าสิบ วัน ซันช่วยจ่ายค่างวดด้วย หนึ่ง งวดจ้า มาดูด้านหน้าของเขาเลยนะคะ มีชุดแต่งนะคะ ที่ล้ำสมัยใส่ลงไปนี่ดูแบบว่าเลิศเข้าไปอีกค่ะ คุณลูกค้า ชุดแต่งนี้ให้ฟรี กระชังด้านหน้าของเขาเป็นเคลือบด้วยโครเมียมมีตราสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงหน้าเลยดูล้ำสมัยดูแบบว่ายังใหม่มากค่ะคันนี้ ข้างในเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมเลยนะคะ เย็บด้วยด้ายสีครีม เป็นเบาะหนังดูแลความสะอาดง่ายดายมากเลย ข้างในกลิ่นหอมยังใหม่มากค่ะ คุณลูกค้า ด้านหลังนี่กว้างขวางมากเลยค่ะ คุณลูกค้านั่งได้สบายถึงสามคนเลย มาดูหน้าออปชั่นของเขานะคะ บอกเลยว่าเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ คุณลูกค้า แอร์เป็นแอร์ on the lock ปรับได้ สี่ ระดับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบาย พวงมาลัยสามก้านนะคะ มีเคลือบด้วยโครเมียมแบบว่าสีเทาล้ำดูล้ำสมัยเลย มีตราสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลางค่ะ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อย กระจกสีบัตรพับไฟฟ้าด้วย อย่าลืมนะคะ ใครอยากได้รถบรรลักผ่อนสบาย ราคามินิคิดถึงซันออโต้ที่เดียวหนึ่งเดียวในพัทยาจ้า